ภาษาไทยง่ายๆกับครูบี คำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์ คือคำเฉพาะที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ พระภิกษุสงฆ์ รวมถึงสุภาพชนด้วยนะคะ ซึ่งจะใช้คำแตกต่างกันตามลำดับขั้น แต่ในวันนี้เราจะมาศึกษาคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ด้วยกันนะคะ โดยคำราชาศัพท์จะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือ นามราชาศัพท์และกริยาราชาศัพท์ นามราชาศัพท์จะมีคำว่า พระบรม พระราช และคำว่าพระนำหน้าคำนะคะ เช่น พระบรมราชโองการ พระราชเสาวนี แปลว่าคำสั่ง พระราชดำรัส พระดำรัส แปลว่าคำพูด พระบรมมหาราชวัง พระราชวัง หมายถึง บ้าน ที่อยู่ พระบรมฉายาลักษณ์ พระฉายาลักษณ์ พระรูป หมายถึง รูปถ่าย นอกจากนี้คำราชาศัพท์จะแบ่งได้ออกอีกหลายหมวดนะคะ เรามาดูตัวอย่างด้วยกันค่ะ หมวดเครือญาติ เช่น พระบรมราชชนนี พระราชชนนี หมายถึง แม่ พระบรมราชบิดา พระบิดา หมายถึง พ่อ พระอัยกา หมายถึง ปู่ ตา หมวดสิ่งของเครื่องใช้ เช่น พระเขนย หมายถึง หมอน พระฉาย หมายถึง กระจก พระโอสถ หมายถึง ยารักษาโรค หมวดร่างกายนะคะ เช่น พระเนตร หมายถึง ตา พระโอษฐ์ หมายถึง ปาก พระหัตถ์ หมายถึง มือ พระบาท หมายถึง เท้า พระพักตร์ หมายถึง หน้า พระเกศา หมายถึง ผม และพระอุทร หมายถึง ท้อง ต่อไปเรามาดูกริยาราชาศัพท์ด้วยกันนะคะ กริยาราชาศัพท์จะมีคำว่าทรงนำหน้าคำ เช่น ทรงพระราชดำริ มีพระราชดำริ หมายถึง คิด ทรงพระเกษมสำราญ หมายถึง สุขสบาย ทรงพระประชวร หมายถึง ป่วย ทรงพระสรวล หมายถึง หัวเราะ ทรงเครื่อง หมายถึง แต่งตัว ทรงศึกษา หมายถึง เรียน ทรงงาน หมายถึง ทำงาน ทรงม้า หมายถึง ขี่ม้า ในคำกริยาราชาศัพท์บางคำ จะไม่มีคำว่าทรงนำอยู่ข้างหน้าคำนะคะ เนื่องจากคำนั้นเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เช่น ทอดพระเนตร หมายถึง ดู พระราชทาน หมายถึง ให้ ประทับ หมายถึง นั่ง บรรทม หมายถึง นอน เสวย หมายถึง กิน ประสูติ หมายถึง เกิด เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าคำต่อไปนี้เป็นคำนามราชาศัพท์ หรือเป็นกริยาราชาศัพท์นะคะ พระอนุชา เป็นคำนามราชาศัพท์หรือกริยาราชาศัพท์คะเด็กๆ เป็นนามราชาศัพท์นั่นเองค่ะ เพราะมีคำว่าพระขึ้นต้น พระอนุชาหมายถึง น้องชาย พระกัน เป็นนามราชาศัพท์หรือกริยาราชาศัพท์คะ เป็นนามราชาศัพท์นะคะ เพราะมีคำว่า พระนำหน้า พระกันก็หมายถึง หู หรือใบหู ทรงผนวด เป็นคำนามราชาศัพท์หรือกริยาราชาศัพท์คะเด็กๆ เป็นกริยาราชาศัพท์นะคะ เพราะมีคำว่า ทรงนำหน้า ทรงผนวดก็หมายถึง บวช ประชวร เป็นนามราชาศัพท์หรือกริยาราชาศัพท์คะเด็กๆ ประชวรเป็นกริยาราชาศัพท์นะคะ หมายถึง ป่วย และคำสุดท้าย รองพระบาท เป็นนามราชาศัพท์หรือกริยาราชาศัพท์คะเด็กๆ เป็นนามราชาศัพท์นะคะ หมายถึง รองเท้านั่นเองค่ะ เรามาทบทวนความรู้ด้วยกันค่ะ คำนามราชาศัพท์จะต้องมีคำว่า พระบรม พระราช และคำว่าพระนำหน้า ส่วนคำกริยาราชาศัพท์ จะต้องมีคำว่าทรงนำหน้า แต่ในบางคำไม่ต้องมีคำว่าทรงก็ได้ เพราะเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ หากเด็กๆศึกษาและหมั่นทบทวน ก็จะสามารถจำคำราชาศัพท์คำต่างๆได้ และเด็กๆจะสามารถแยกนามราชาศัพท์และกริยาราชาศัพท์ได้ค่ะ